คนวันพฤหัสคุณได้ไพ่8เหรียญ8เหรียญในคำพยากรณ์เขาบอกว่าลักษณะของไพ่เป็นลักษณะเหมือนคุณผลิตเงินคุณปั๊มเงินแปลว่าอะไรอยู่ในช่วงน้ำขึ้นให้รีบตักอยู่ในช่วงที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์มรดกคำว่าทรัพย์มรดกก็แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเป็นเรื่องของมรดกทางธุรกิจแปลว่าคุณจะสืบต่อนับจากคนในครอบครัวหรือคุณเป็นคนสร้างธุรกิจเนี้ยเพื่อ เลี้ยงดูพ่อแม่เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทางการงานเกิดจาก ทรัพย์ที่เป็นมรดกและการสืบต่อ นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของทางการงานที่หาเงินได้เยอะที่สุดส่วนใหญ่จะอยู่ในอาชีพการตลาดหรือเซลล์โดยตรง นะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของคุณได้8เหรียญคือผลิตเงินแปลว่าอะไรแปลว่าคุณอยู่ในช่วงของขาขึ้น ของการทำมาหากินของการเป็นนักลงทุนของการเสี่ยงโชคจะมีโชคมีลาภมีทั้งหมดเข้ามานะครับทุกช่องทางคุณสามารถ เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้ จนมั่นคงครับในเรื่องของความรักนะครับ8เหรียญเป็นไพ่ที่ถูกส่งเสริมในเรื่องของคำว่าคนโสดมีคู่จะรวย นะครับคนที่มีคู่ที่รวยอยู่แล้วมีบุตรจะยิ่งมั่นคงมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าไพ่ใบนี้ฟันธงเจาะจงของการ มีคู่ครองคู่รักจะดีนะครับ และสุดท้ายนะครับโชคลาภของคุณนะครับสำหรับคนวัน พฤหัสนะครับ มีดวงชะตา เกี่ยวกับเลข8นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะมี82 88นะครับและ89ครับ นี่คือ สองคนวันนี้ครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ